ตอนนี้มากินก๋วยเตี๋ยว ที่ นาคาที่นี่เขาเรียกนาคาเหรอ
บ้านนาขาบ้าน
นาคาอ๋อนึกว่านาคา
นะครับ
เห็นชื่อโรงเรียนว่านาคา
ก๋วยเตี๋ยว
โอ้มีของหวานด้วยซัดเต็มที่เลยไม่ได้กินหวานมาหลายวันแล้ว
นี่มีแบบซองเลย
อะไรแบบซอง
มีก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวโอ้
เอาหมูหรือว่าเนื้อคะ
เอาหมูครับ
เอาหมูครับ
ชิ้นหมูเนาะ
ครับลูกชิ้นหมู อะไรอ่ะ <laughs>
ขยับหน่อยค่ะ น้ำตกเนาะ
เส้นเล็กน้ำตก แห้งไทย โอ้ น้ำต้ม โอ้โห อย่างกับบ้านคาวบอย
มา ไม้ สักนะ
เป็นไม้หมดเลยโอ้ ออกเป็นแนวคาวบอยเลยเนี่ย บรรยากาศร้านก๋วยเตี๋ยว นาคา อำเภอนาหมื่น ใช่ไหม
อำเภอน้ำหมื่น
จังหวัดน่าน มีตำบลไหมเขาเรียก
ตำบลเมืองลี
เมืองลี นี่ครับก๋วยเตี๋ยว โอ้
มุงน้อย
อร่อยขนาดนี้ไม่ต้องปรุง
พอดีผมทำรายการครับวันนี้ผมมาทำรายการที่
เออ
แซ่บล้ำล้ำล้ำ
ไม่ต้องปรุง
ล้ำล้ำ
แซ่บหลายไม่ต้องปรุง
อร่อยมาก
ไปหากินกาแฟกันต่อ มาครับมาดื่มกาแฟกันสักหน่อย โอ้ร้านกาแฟโว้ย โอ้โห
กินเบียร์สักป๋องนะ
ถ้ากินเบียร์ก็ไม่ได้กินกาแฟเด็
เอาเหรอ เอาไปแช่เย็นก่อนตอนเย็นเด้อ
ฮะ
ตอนเย็นนู่น
อันไหนพูดถึงเอาอะไรไปไว้ตอนเย็น
เบียร์
เอาเบียร์ไปไว้ตอนเย็นใช่ไหมเออก็ได้อยู่
เบียร์
ไม่ได้กินรวมกันนี่ก็เมาแอะเมาแอะเลยนะเนี่ย
แล้วก็ตู เอาเบียร์ปั่นก็ได้ <laughs> กาแฟเย็นคาปูเบียร์
อันนี้พี่แขกกินอะไรอ่ะ
สั่งไปแล้วไอ้นุกิน
เอาเหรอ
เขาสั่งมาผมไม่ได้กินอะไรผมกินกาแฟได้ที่ไหน
ผมก็แน่นแล้วตะกี้กินของหวานแล้ว
เออนอนกินก็ได้สั่งไปแล้ว
ไม่กินแล้ว
เบียร์ไปสักกี่ขวดดิที่นู่น ร้านขายของสับ อ๋อ
อันนี้สัตว์อะไรชอบกินเนี่ยครับ
หมู
หมู โอ
ทำหัวอาหารหมู
้ เห็นไก่ก็กินหน้านี้นะไก่
ไก่
มันกินแป๊บเดียวเนี่ยมันอิ่มเลยนะไก่มันไม่เปลืองข้าวเปลือกนะผมเลี้ยงไก่ชนอยู่บ้าน
หมูใหญ่ล่ะ มันมีหมูน้อยหมูรุ่นแต่นี้
คราวนี้เขาเอาไปบดเหรอครับหรือยังไง เอาไปบดอีกทีนึง นี่แหละครับหมู่บ้าน บ้านนา แค้วนาแข้งนาแขว ลมลื่น เงียบ กลางคืนนอนหลับสบายดี นี่หมู ไปครับเดี๋ยวไปครับพาไปดูหมูครับ เดี๋ยวพาไปดูหมูแล้วก็ลงไปที่ ไร่ข้าวโพด ชัว นี่หมูพ่อพันธุ์ โอ้โหโห โอ้ ไปครับ พาไปดูบรรยากาศ ไร่ข้าวโพดนะฮะกลางหุบเขา โว้ เนี่ยครับอยู่กลางหุบเขา เนี่ย โอ้โหดูบรรยากาศครับผม เป็นไง อยู่นี่ก็ส่วนใหญ่ทำไร่ข้าวโพดนะฮะ เป็นข้าวโพดอาหารสัตว์ ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมก็จะได้เดินทางกลับเลยนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ก็อากาศตอนเช้านะฮะเป็นเวลา7 โมงนะครับ ตื่นสายหน่อย มันนอนแซบ ก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จอะไรก็จะเดินทางเข้าสู่จังหวัด แพร่ ครับ สวัสดีครับพี่แขกครับ
เอาสวัสดีครับ แสงแรกของวัน
อากาศ
แสงแรกของวันที่นี่8 โมง <laughs> ที่6 โมงครับ8 โมงครับเป็นชีวิตที่ slow life จริงๆเลยนะครับ แสงแรกของเราจะเห็นแสงแรกนู่นนู่นยอดเขา8 โมงครับ
ยอดเขา
ใช่แสงแรกของที่เนี่ย8 โมง
หากความจริงฉันมีปีกบิน สวยงามเกินใคร ล่องลอยดังใจฉั
ครับตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับผมก็อยู่นี่ฮะ
น เอ็นกายบนท้องนภา อยู่กับหมู่นกดาว อยู่กับสายลมหนาว มันคงจะดี ฉันคงบินไกล ได้ ให้สายลมนั้นช่วยโอบกอดกอดฉันไว้ มันคงจะดี
เป็นทางลับแก
ฉันคง
สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ อะไรนะแม่ปิง
ขุนสถาน
ขุนสถานอ้าวเห็นป้ายบอกไอ้จุดตรวจแม่ติง
เอ้ยแม่ปิงแม่ปิง
แม่ปิงหรือติง <laughs> ติง
ปิง
ติงแม่ติง ก็ยังอยู่ในเขตของน่านอยู่ยังอยู่ในเขตของน่านอยู่ฮะดูฮะ
จอดนั่น
ภูเขา
ไม่เห็น
โอ้หนำซ้อนกัน เยอะเลย
ซ้อนเรียงราย เห็นแปลงข้าวโพดเยอะหน่อย
ฮะ เนี่ยแบกสัมภาระมาโคตรหนักเลยรถก็หนักพอแห้งแล้วไต่ขึ้นเขานี่โอ้โหกลิ่นคลัตช์นี่ไหม้เลย
เขาไม่ให้เลียจ้ะไม่เลียครับ
ไม่ดันขึ้นอย่างเดียวเลยโอ้โห
ต้องใส่เกียร์ต่ำๆขึ้น
จอดแป๊บนึงถ่ายรูปนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวไป
ง่ายเมื่อจุดหมายเราแตกต่างกันมันไม่เป็นดังฝัน คงถึงเวลา
โอ้โห ทางชันทางชัน โอ้โห เอาเรื่องเว้ยเอาเรื่องเว้ย โอ้โห
ถึงแม้ว่าเราจะต้อ้งจากกัน
โอ นี่ลากเกียร์หนึ่งนะเนี่ย
หยุดทุกความสัมพันธ์เมื่อ้ฝันไม่เป็นดังฝัน
เกียร์หนึ่งเลยเบรกด้วย โอ
จะเก็บไว้ในความทรงจำทุกช่วงเวลาทุกการกระทำจำแต่สิ่ง
ไม่ คุณเบรกไม่
อ๋อ
ดี
<laughs> ใช่ครับ ตรงนี้ บ้านบุญยืนเป็นหมู่บ้านผีตองเหลืองนะฮะ ตอนนี้เราก็เพิ่ง ลงมาจากเขาลาดชันมาก เนี่ยเข้าไปทางนี้แต่ว่าเขาไม่ให้เข้าหรอกช่วงนี้ เป็นหมู่บ้านผีตองเหลือง ข้างหน้านี่เป็น
เขามง
เผ่ามงฮะ ที่เราจะผ่านไปอีกนี่คือจะเป็นเผ่ามงนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปติดตามดูเส้นทางที่เราจะไปดูนะฮะเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมครับผม เรียนออนไลน์ เฮ้ยถ่ายคลิปถ่ายคลิปโบกมือนี่โบกมือนี่โบกมือนี่หันไปดิโบกมือ โบกมือนี่ <laughs> หลังนี้ครับเสาใหญ่เริ่มเทิมเลย โอ้โห เนี่ย โอ้ครับนี่ก็คือแปลงผัก อะไรเนาะไม่ค่อยรู้โอ้โหครับ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปบนดอยอีกนะครับผมจะเป็น ดอยข้าวโพดเป็นเขาหัวโล้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่บนดอยแพนะฮะเป็นดอยที่เขาทำปลูกข้าวโพดเยอะที่สุดในประเทศไทยเป็นภูเขาหัวโล้นเป็นเขาหัวโล้นที่มีช่วงหนึ่งที่เคยออกข่าวครับว่าเป็นเขาหัวโล้นที่เยอะที่สุดในประเทศไทยก็คือเขาทำ
เขาหัวโล้น เขาหัวโล้น
ปลูกข้าวโพดนะฮะชาวบ้านแถวนี้มีแต่คนรวยนะครับผมผ่านมานี่ก็มีแต่บ้านหลังใหญ่เบิ่มเทิมเลยนะฮะเมื่อก่อนเขาเป็นเผ่ามงแต่ก็ด้วยความเจริญที่เขาขายข้าวโพดได้เยอะ
ข้าวโพด
ก็เลยมีความเจริญเข้ามาในหมู่บ้าน
เขาขยันมงเขาขยัน
ขยันคนขยันทำงานจนจากกลายที่เป็นเหมือนเป็นเผ่ามงทุกวันนี้ก็เป็นเหมือนหมู่บ้านทั่วไปนะฮะก็มี บ้านหลังใหญ่หลังโต
หมู่บ้านเศรษฐี
เป็นหมู่บ้านเศรษฐีไปเลยเพราะว่า
หมู่บ้านเศรษฐี
ข้าวโพดมันราคาดีนะครับผมใครปลูกได้ก็ปลูกนะฮะ
โลละ9 บาท10 บาทแล้วที่นี่
โล9 บาท 10 บาทนี่ปลูกข้าวโพดอ่ะไม่ธรรมดาเด้ ไปฮะเดี๋ยวตอนนี้เราก็อยู่ในเขตจังหวัดของแพร่แล้วฮะเดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปต่อดูเสียดูบรรยากาศ
กล้องใหญ่อินเสิร์ต
โอ้โห ไปกันต่อครับผม
หลังฝนตกฟ้ามีเพียงกลิ่นดิน กลิ่นดินหอมหอมพาใจล่องลอย น้าวเหน็บ เมื่อฝนตกลงมา
ตอนนี้เราอยู่เขาหัวโล้น ดูดิครับ
สวนเกษตรบนเขา
นี่สวนเกษตรนี่ บนเขาบนดอยเนี่ย ดูดิ ไม่น่าล่ะเขารวยกันนะ <laughs> เข้าภูเขาทั้งลูกอะทำเกษตรนะ <laughs> พื้นที่เยอะมากเลย
แต่ถ้าทำเป็นที่ท่องเที่ยวนะเฮ้ยสุดยอดเลย
โอ้โห
เชื่อป่ะ
เราต่อไปเราจะข้ามภูเขา
ข้ามลงบีข้ามบีขึ้นบีข้าม
โอ้เราข้ามลูกนู้นมาเลย
เออใช่ใช่
สูงๆไงนะข้ามเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องออกไปอีกเนี่ย ไปเข้าแพร่ใช่ไหม
เข้าแพร่เข้าแพร่อีก36 กิโล
36 กิโลไป
แพร่ไปเลยอุตรดิตถ์นะเลยอุตรดิตถ์อุตรดิตถ์ตรงมาเนี่ยมาเลี้ยวตรงเนี้ยมาเลี้ยวตรงแยกอะไรเนี่ย
น้ำอ่าง
เมื่อกี้อะจุจัวอะไรวะ
เอออะไรก็ตามนี่แหละชีวิตผมเปิดไปตลอดนี่แหละ
เออโอเคตามนั้นแหละอย่าไปตรงนะจะอ้อมทางสีนู่นอื่นไปโคตรไกลเลยอ่ะ
3 ชั่วโมง
มันจะผ่าน
ครับ
ชาติการนครไทย
ตอนนี้เราก็จะแยกกันแล้วนะครับผมก็มาส่งถึง
ครับแยกกันแล้วครับ
จังหวัดแพร่มันเป็นจังหวัดที่แบบเหงาจริงๆนะคราวนี้ต่อไปขี่รถคนเดียวแล้วคราวนี้
ครับโชคดีครับโชคดี ผมก็จะขึ้นดอยเหมือนเดิม <laughs> ผมขึ้นดอยเหมือนเดิม
โอ้โหนู่นน่ะภูเขาไกลๆนู่นน่ะ
เรามาสูงๆอ่ะ
โอ้โหมาได้ไงวะเนี่ยโอเคเราก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับครับโอเคครับ
โชคดี
ไหลนองบนพื้นดินไหลนองอิสระเสรีนั้นมีอยู่จริงอิสระเสรีนั้นมีอยู่จริงอิสระเสรีนั้นมีอยู่จริง
ตอนนี้จอดเติมน้ำมันนะครับ แล้วก็ดื่มกาแฟแก้ง่วงซะหน่อย
ล องคิดว่าฉันนั้นมีปีกบิน บินไปตามใจบินไกลสุดแสง เมื่อฟ้าเปิด นกบิน ก็บินไป บิน ไป บินไป บิน ไป บินไป
ครับ แวะซื้อสตรอเบอรี่ นะครับมีอะไรแถมอ่ะ
มีลูกบ๊วยครับ
ลูกบ๊วยแถมเหรอหรือว่าให้ซื้อ <laughs> ฮะ
แถมครับ
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับ <laughs> สุดหล่อ เดี๋ยวฮะ ไม่มีเก็บเองเหรอ
มีครับ
อ๋อมี ไม่เก็บหรอกครับเหนื่อยครับร้อนแดดครับ <laughs> ให้เก็บให้แล้วครับดีแล้วครับ โอเคเดี๋ยว จ่ายตังค์ก่อน
อิสระเสรีนั้นมีอยู่จริง อิสระ
บันทึกการเดินทางครั้งนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถึงบ้านอย่างปลอดภัยโอเค ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฝนตกฟ้ามีเพียง